ต้มส้มค่ะเพื่อนๆ สามเกลอ สามเกลอ ยอดส้มป่อยค่ะ เห็นยอดส้มป่อยแล้วก็เปรี้ยวปาก กินส้มป่อยแล้วมันสดชื่นซาบซ่า นี่ค่ะ <laughs> สามเกลอ อุ๊บ อย่าอะไรมาก จะได้อร่อย <laughs> ไปปรุงรสเขามาก ธรรมชาติหายหมด ไม่ได้รสชาติที่แท้จริง จะมีทั้งกะปิน้ำปลา ชูรส ผงปรุง อะไรต่อมีอะไร เราอาจจะมีน้ำปลานิดหน่อย เน้นที่ตะไคร้ข่า หอมแดง ยอดส้มป่อย ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ได้แล้วค่ะ โอ้โห ฟืนยังเหลือ ยังเหลือฟืน อุ๊ย โอเคนะคะเพื่อนๆ <laughs> โอ้ย มือไม่ว่าง เมื่อเช้านี่หนาวมากค่ะ เลยต้องติดไฟผิงอุ่น เอาชิมก่อนนะคะ เดี๋ยวคงต้องใส่น้ำปลานิดหน่อย อืม อร่อย ชื่นใจ เปรี้ยว เปรี้ยวยอดส้มปล่อย ส้มปล่อย โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ